ถือว่าแกขายไปมั่งแล้วอ่ะ
ผมไม่อยากไว้ไกลด้วยผมโหน่ะ
ถ้าให้แกเท่าไหร่แกต้องเอาเท่านั้น เนี่ย โล
เนี่ยมี
ยาใครอะลุง
ยาเขา
ไม่ต้องเอาไปอะปลาแก้วเนี่ย
หมดแล้ว
เนี่ยมันต้องจุดจบหาปุ๋ยเลย
น้ำไม่ได้
มันก็มีเป็ดเจ้าเดียวมีเป็ดที่แถมมีใครก็
จะไปดูนู่นนะ
พี่ปาน
ที่ปาน
พี่ปานก็จะลงมาเลี้ยงเนี่ยลงมาเลี้ยงแกงกันเนี่ย
โอ้มีเสาแล้วเดี๋ยว
ที่ปานมันติดต่อไว้
ฮะ
ตั้งเสา
ที่ปานติดต่อไว้
ตั้งตลอดก็
ยายฟ้า
ข้าไม่ว่าแล้ว
เห็นบอกว่า
เอาไว้ก็ไม่ทันแล้ว
แกเนี่ยชุดไปกัน
เดี๋ยวไอ้ตัว
เขากำลังตั้งเสา
เหลือตัวเดียวขาย3 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้
มาเนี่ยเขากำลังตั้งเสา
แต่แกก็ไม่ได้นั่น
เดี๋ยวบ้านเขาก็มีไฟแสงสว่า
ดูละ ฟังไว้น่ะ
ของเจ๊
งไฟ
ฟาง
บ้านนี่
กูเข้าเขาแข่งอะมีก็เม็ดออกฟางไม่มีเท่าไหร่
แต่เขาบอกเดี๋ยวจะซื้อไป
60ยัง
อบตหรือไงแกมาก็บอก
57
ไอ้อะไร
60ก็ได้600เอง
สอเราอบต
58แล้วมั้ง
ก็พอขายโลเองแต่ละงานอ่ะ
เลยบอกว่า สายไฟกู
24
มันทำแตก
249 ละ
บอกเดี๋ยวก็ทำให้
98
สายน้ำสายน้ำไม่ใช่สายไฟ เจอ
58